สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดใช้งานหนักนะครับทรงคูขามาแบ่งปันนะครับผมสินค้าพร้อมปอกหนังนะครับ น้ำหนักครึ่งโลนะครับนิดๆนะครับ533กรัมนะครับผม สวยแน่นอนนะครับผมเล่มนี้สินค้าพร้อมปอกหนังแท้นะครับแกะลายดอกไม้นะครับสวยๆเลยนะครับผม มีกระดุมตัวล็อก2ตัวนะครับ รูปดอกไม้กับรูปสิงโตนะครับสวยงามแน่นอนนะครับผม ปอกหนังแท้หนาๆเลยครับแบบฟอกฝ้านะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม เล่มนี้เกรดพรีเมียมจริงนะครับผม เล่มใหญ่นะครับความยาวรวม14นิ้วนะครับเล่มนี้แต่ไม่หนักมากนะครับ สวยมากนะครับผมตรง ความยาวรวม14นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก M390 นะครับใบมีดยาว 8.5 นิ้วนะครับผม ใบมีดเคลือบผิวสวยงามนะครับตรงนี้เหมือนปัดเงานะครับผมตรงนี้ปัดเงาตรงนี้แบบขุ่นนะครับผม เลเซอร์ตาแบนนะครับตอสแบนนะครับผม นี่นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับเล่มนี้เกรดพรีเมียมจัดๆเลยนะครับ ความยาวใบมีด 8.5 นิ้วนะครับความกว้างใบมีด2นิ้วนะครับผม ใบมีดตรงนี้เป็นร่องลึกนะครับผมเป็นคล้ายๆร่องนะครับทั้งสองฝั่งนะครับผม สวยงามมากๆเลยครับผมเนี่ยเป็นร่องเห็นชัดเจนเลยครับ ตรงนี้ปัดเงากระจกนะครับผมเนี่ยครับ สวยงามนะครับผมสันหนา5มิลนะครับผม ปลาย slope 3มิลนะครับเล่มนี้น้ำหนักเบานะครับครึ่งโลนะครับ533กรัมพร้อมปอกนะครับผม คอเลตปัดเงากระจกนะครับแบบสวมนะครับผมด้ามจับไม้มะเกลือนะครับ เซาะร่องนิ้วสวยงามมากนะครับเล่มนี้ งานเนียนเลยนะครับผม สันท้ายเป็นเหล็กแหลมนะครับผม ปิดสันท้ายด้วยเลสปัดเงานะครับเป็นเหล็กแหลม เหล็กแหลมชิ้นนี้เป็นเหล็กชิ้นเดียวกับตัวใบมีดนะครับ เล่มนี้เป็น full tang นะครับผมไม่ใช่ด้ามเสียบนะครับผม เป็น full tang นะครับแต่ไม่ใช่ด้ามประกบด้ามเป็นแบบสวมนะครับผมสวมแล้วก็ปิด ไม่มีรอยต่อไม้นะครับสวยงามแน่นอนนะครับผม เกรดพรีเมียมนะครับตรงนี้ทุบกระจกได้นะครับผม เหล็กชิ้นเดียวกับใบมีดนะครับผม เหล็ก M390 นะครับสินค้าพร้อมปอกหนังแบบนี้เลยครับ สวยจัด คมกริบแน่นอนนะครับผม นี่ คมหวานเจี๊ยบเลยครับผม
อุ้ย
พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้ 1,300 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุนมาแพงจริงนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับผมมีของมาแค่5เล่มนะครับ ทุนมาแพงนะครับ เลยลองเอามาลองขายดูนะครับผม หวังว่าจะมีพี่ๆชอบเกรดพรีเมียมนะครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ ยาวรวม 14 นิ้วนะครับ ใบมีด 8.5 นิ้วนะครับผม สวยจริงนะครับเล่มนี้ สินค้าพร้อมกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมเหล็ก M390 นะครับ สันหนา 5 มิลปลาย slope 3 มิลนะครับ น้ำหนักครึ่งโล ใบมีดเป็นร่องนะครับผมปัดเงากระจกนะครับ ครึ่งบนนะครับผมคล้ายๆลายฮาร์มอนนะครับ สวยจริงนะครับผม ให้ดูชัดๆนะครับ งานเนียนจัดนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ 1,300 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้นะครับ มีกล่องให้นะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทาง LINE Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม แอดไลน์ไม่ได้รับ @manhk นะครับ เบอร์โทร 0990213034 นะครับผม ชื่อ Facebook แมนมีดเดินป่านะครับ นี่ครับ สวยแน่นอนรับประกันสวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับผม เฟี้ยวแน่นอนนะครับ คุณเคยโดนใครหลอกมา ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยหลอกใครนะครับผม ขายมีดตรงปกนะครับ รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ 1,300 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม พรีเมียมแน่นอนครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ